อยากสั่งโฮต๊อกมากินที่บ้านน่ะแต่มันอุ่นยังไงหรอเซียนแป้ง แล้วอยู่ต่างจังหวัดอะส่งได้ไหมอะนั่นแน่ลูกค้า มามาเดี๋ยวเซียนแป้งอธิบายวิธีอุ่นให้นะ แต่ขอตอบคำถามที่ 2 ก่อน ขนมร้านเซียนแป้งจัดส่งได้ทั่วประเทศทุกเมนูเลยนะลูกค้า ส่วนวิธีอุ่น ถ้าอุ่นด้วยกระทะลูกค้าใช้ไฟอ่อนนะ แล้วก็ใส่เนยหรือน้ำมันนิดนึง ถ้าใส่เนยก็จะหอมเนยเพิ่มขึ้นมา เท่านี้จี่ไปจี่มาประมาณ 5 นาทีก็ได้กินแล้วอ่ะต่อมาถ้าอยู่คอนโดแล้วไม่มีกระทะก็อุ่นด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้ไฟ 180 องศาใช้เวลา 5 นาที ตริงได้กินแล้ว เฮ้ย ถ้าไม่มีทั้งสองอย่างที่พูดมาเมื่อกี้อะไมโครเวฟไมโครเวฟก็อุ่นโฮต๊อกได้นะคะ แต่ถ้าให้เซียนแป้งแนะนำอุ่นด้วยหม้อทอดหรือกระทะจะดีกว่า เพราะถ้าอุ่นด้วยไมโครเวฟน้องก็จะไม่กรอบแค่นั้นแหละ แต่อร่อยนุ่มเหมือนเดิม ไมโครเวฟก็แค่ตัดปากถุงแล้วก็ใช้เวลา 30 วินาทีก็พอ แต่ถ้าน้องยังไม่นิ่มนะลูกค้าอุ่นเพิ่มครั้งละ 10 วินะ ค่อยๆดู ถ้าน้องนุ่มแล้วก็เป็นอันว่ากินได้ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าโฮต๊อกเซียนแป้งอุ่นง่ายใช่ไหมล่ะเซียนแป้งบอกแล้วจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความอร่อยของเราได้ ส่วนพี่ๆท่านไหนต้องการสั่งจำนวนมาก เอาไปจัดอีเวนต์ต่างๆ ต้องการให้เซียนแป้งช่วยดูแล หรือสนใจอยากเรียนทำขนมกับเซียนแป้งตอนนี้เซียนแป้งเปิดสอนทั้ง Online และแบบเจอตัวแล้วนะเซียนแป้งเปิดสอนไม่เยอะนะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจทักเซียนแป้งเข้ามาได้เลยนะ